สี่ห้าวันเนาะ อยู่ในบ้านไม่ใช่
เดือนหนึ่งหมดเลยนี่ยายอยู่นี่ เป็นเดือนหมดเลยนี่ ยี่สิบ ยี่สิบกว่ามือว่าสี่มือเด้บ้านนี้
เดือนได้บ่
ยี่สิบขึ้นพื้นพอแล้ว
โอ้
โควิดโควิดมันสิบสี่หมื่นมันต้องได้เห็นเด้ สายพันธุ์มันมาใหม่
มันกลายพันธุ์
มันเก่งกว่าเก่าเด้
มันกลายพันธุ์เนาะ
เก่งกว่าเก่าเด้
มาพันใหญ่ก็ออกขึ้นนี่แค่ตัวแท้การ์ตูนใช่ปะ
ตัวไหน
ฮะ
ตัวไหน
หมาพันใหญ่
ลูกชายมันอยู่โรงน้ำมันอยู่ในบุญเป็นเหรียญแล้วเด้
บัก ไซบีเรียนตัวข้างใน
อยู่ตรงน้ำ
ไซบีเรียน
ไอ้นี่ไปออกมาได้
แค่การ์ตูนนะเฮ้ย
กักตัวเลยเขาเมียเอาไปเพิ่นเลย
มันบางหันมันบ่สำบายเขาเลยไปตัดขนมันตัดขน
คือคนนี้นั่นเยอะใช่ไหม
แม่นขนมันหนามันเขาว่ามัน ตัดแล้วมันสิไข้ขึ้นนะมันก็เลยไข้ แล้วเราปลงขึ้นแล้ว
มันดุวะมันดุวะนี่
แต่มันก็บ่กัดคนดอกแต่ว่าเข้าไปมันโดดใส่เลย
มันหยอกแห้งเลยหมาใหญ่เนาะ
หยอกแห้ง แม่น
ร่วมต้วนเลยคนเนาะมันยันเอา
มันโดดขึ้นเฟียเลยขาถึงบ่าพุ่นเนาะ
มันยันนี่เนาะหมาใหญ่เนาะ
<laughs> เออ
ตัวใหญ่ก็แห้งมันหลายกันมา
อืม
เอ้เราอยู่บ้านโทมัน
ละ
เออมันยัน
พารวย
เออ
โลดแล้วยันล่มเลยเล็กน้อยมันกอดเลยเด้นี่
พารวยโดด
โอ้ย
เออเล็กน้อยนี่กอด
แต่